นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องแฟนเปลี่ยนไปมากสมัยก่อนไม่มีปัญหาเรื่องเซ็กแต่ตอนนี้เหมือนไม่ค่อยอยากมีคนมาปรึกษาว่าผมกับแฟนคบกันมา4ปีช่วงแรกๆเรื่องอย่างว่าก็ปกติดีแต่พอหลังๆมาผมอยากมีอะไรกับแฟนแต่แฟนผมปฏิเสธทุกครั้งบอกว่าวันนี้เหนื่อยวันนี้ไม่มีอารมณ์แต่ถ้าอยากมีก็ให้ทำเองคืออยากสอบถามว่าอาการแบบนี้เป็นเรื่องปกติไหมครับแฟนผมอายุ30ปีครับเหมือนกับเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่สำคัญสำหรับคู่ชีวิตเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องบนเตียงนั่นเองเรื่องบนเตียงก็มีกระทั่งการคุยกันการสนทนากันรวมถึงเรื่องเซ็กก็เช่นเดียวกันสิ่งเหล่านี้กำลังเน้นย้ำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในระยะยาวซึ่งแน่นอนมีหลายคู่ที่มีปัญหากันเรื่องการคุยกันการสนทนากันไม่รู้เรื่องหรือว่าเราตกลงกันไม่ได้ว่าโอเคสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องการและเขาต้องการแบบเดียวกับสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าแน่นอนว่าอะไรก็ตามที่ความต้องการเราขัดแย้งกันนั่นแหละจึงเกิดปัญหาขึ้นมา ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยก็มีความต้องการคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเราจะกล้าพูดกล้าแสดงออกรวมถึงกล้าขอที่จะสนองความต้องการนั้นของเราหรือเปล่าแน่นอนคนใกล้ตัวที่สุดก็คือแฟนเราแฟนก็คือคนที่เขารับฟังและรับรู้ในสิ่งที่เราเป็นมากที่สุดแต่แล้วความเป็นจริงก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปเพราะในท้ายที่สุดแล้วชีวิตของคนเรามันก็ไม่ได้มีคำตอบเดียวว่าแฟนต้องการที่จะตอบสนองตามสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาจริงๆทั้งหมดหรือเปล่านั่นคือหน้าที่อันสำคัญยิ่งในการที่เราต้องกลับมาถามตัวเองว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องการเราเคยถามแฟนไหมว่าแฟนต้องการหรือเปล่าการถามแฟนตรงๆการนั่งคุยกับแฟนเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าการที่เรามีอะไรกันด้วยซ้ำไป ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเรื่องปัญหาชีวิตคู่มักมีหลายแง่มุมในแง่มุมเรื่องเซ็กก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กว่าเรื่องอื่นๆเราจะต้องเริ่มตั้งต้นด้วยการเปิดใจกว้างเมื่อเราเปิดใจกว้างมากขึ้นเราก็จะรับรู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันคือสิ่งที่เราต้องการด้วยหรือเปล่าบางครั้งการร่วมรักกันเราต้องถามว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขทุกครั้งหรือเปล่าหรือมันมีบางครั้งที่เขารู้สึกว่าคุณแค่อยากสนองความต้องการของคุณเท่านั้นเองคุณไม่ร่วมรักกับฉันสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณต้องคุยกันแล้วคุณต้องแสดงออกในสิ่งที่ผู้หญิงเขาต้องการด้วยเช่นกันอาจจะมีบางจุดที่ผมก็ยังไม่เข้าใจทั้งหมดเพราะว่าเรื่องราวนี้มีข้อมูลที่น้อยเกินไปแต่ผมก็พยายามคาดการเหตุการณ์ว่าจริงๆแล้วผมเชื่อเสมอว่าคนเราถ้าเรามีความสุขกับเหตุการณ์ในเหตุการณ์หนึ่งเราก็ย่อมอยากที่จะไปเหตุการณ์นั้นซ้ำต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่มีความสุขณเหตุการณ์นั้นเราก็ย่อมปฏิเสธเหตุการณ์นั้นโดยปริยายแรกๆอะไรก็มักจะดีเสมอส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้อยู่ร่ำไป แต่เราก็ต้องค่อยๆสังเกตแฟนเราต่อเนื่องเรื่อยๆว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปเป็นเพราะอะไรกันแน่สำหรับผมและผมเชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการไม่ยอมมีเซ็กเนี่ยด้วยเหตุผลไม่กี่อย่าง และผมก็ยังเชื่อเสมอว่าการที่ผู้หญิงไม่ยอมมีเซ็กด้วยนั่นอาจจะหมายความว่าผู้หญิงหมดรักเราแล้วนั่นคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่เขามักจะยอมมีอะไรด้วยเพราะว่าเขารักผู้ชายคนนี้และแน่นอนนี่คือเหตุผลหลักที่ผมพยายามหาคำตอบมาทั้งชีวิตเหมือนกันว่าทำไมผู้หญิงถึงยอมมีอะไรกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งแน่นอนการที่เราเข้าใจแบบนี้ตระหนักแบบนี้มันทำให้เรารับรู้ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้เขาไม่รักเราเขานอกใจเราหรือเปล่าหรือเราทำให้เขารู้สึกหมดรักเราเองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณต้องเน้นย้ำตัวเองและสอบทานตัวเองอยู่เรื่อยๆว่าคุณเคยกระชับความสัมพันธ์นอกจากเรื่องเซ็กหรือเปล่าคุณมีเวลาให้แฟนคุณไหมคุณเคยพาแฟนไปสิ่งที่แฟนคุณเรียกร้องหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดคาเฟ่ดูหนังหรืออะไรก็ตามที่แฟนคุณต้องการสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นความสุขของผู้หญิงอีกแง่มุมหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเซ็กก็ได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากแฟนเรามากขึ้นเรื่อยๆอย่าพยายามเอาตัวเป็นจุดศูนย์กลางอย่ามองว่าการที่เขาไม่มีเซ็กแปลว่าเขาหมดรักเราอย่างเดียวบางครั้งมันอยู่ที่ตัวเราเหมือนกันลองหันมาแก้ที่ตัวเองก่อนแล้วเราค่อยๆสังเกตว่าทุกอย่างมันดีขึ้นตามหรือเปล่าผู้หญิงและผู้ชายสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้หมดซึ่งเราก็ต้องตั้งคำถามให้ถูกว่ามันอาจจะเป็นเพราะเราเองหรือเปล่าที่ทำให้แฟนเราเปลี่ยนไป อย่าเพิ่งตั้งคำถามกับแฟนเลยนี่คือการย้อนกลับมาถามตัวเองว่าจริงๆแล้วต้นเหตุทั้งหมดอาจจะอยู่ที่เราก็ได้เราลองมองไปที่อดีตซิว่าเราเคยรับฟังแฟนหรือเปล่าเราเคยเป็นที่ปรึกษาให้แฟนไหมแต่ละคนแต่ละคู่เนี่ยไม่เหมือนกันเลยบางคนต้องการเวลาบางคนต้องการคนรับฟังบางคนต้องการคำปรึกษาที่ดีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ลดหลั่นกันไปผู้ชายหลายคนอาจจะต้องการเรื่องเซ็กผู้ชายหลายคนอาจจะต้องการคนเข้าใจเขาหรือคนที่รองรับอารมณ์เขาได้แต่สิ่งเหล่านี้ผู้หญิงเขาไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านี้เลยนั่นคือหน้าที่เราหรือเปล่าที่เราจะต้องสดับตับฟังและงี่หูฟังว่าผู้หญิงเขาต้องการอะไรจริงๆแล้วผู้หญิงคนนั้นก็คือแฟนของเราเองเรื่องเซ็กก็จำเป็นจะต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆมันไม่มีผิดถูกในชีวิตคู่เพียงแต่เรื่องนี้ก็ต้องเสมอกันหากมากไปน้อยไป ก็ทำลายความสัมพันธ์ในระยะยาวได้ทั้งนั้นถ้าหากคุณอยากกระชับความสัมพันธ์คุณต้องนั่งคุยกันอย่างแท้จริงการ Deep Conversation การนั่งถกกันสนทนากันเป็นสิ่งที่ควรอย่างยิ่งในทุกๆความสัมพันธ์ยิ่งเราคบกันมานานยิ่งเราเดินทางกันมาไกลแน่นอนการที่เราจะมานั่งคุยกันเนี่ยก็จะลดน้อยลงชีวิตประจำวันมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อและจำเจมันไม่มีอะไรก็แค่กินข้าวตื่นมาอาบน้ำนอนหลายคนไม่เคยกระชับความสัมพันธ์มันก็เลยกลายเป็นว่า4ปีหรือ5ปีนี้มันไม่ได้มีความหมายหรือความสำคัญมากยิ่งขึ้นหลายคนก็เลยกลับตั้งคำถามว่านี่มาถึงจุดจบของความสัมพันธ์แล้วหรือเปล่าทำไมความสุขมันไม่เพิ่มขึ้นเลยทำไมความทุกข์มันกลับมาแทนที่ความสุขมากยิ่งขึ้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดสมมติเมื่อไหร่ก็ตามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มตั้งคำถามเหล่านี้เขาเหล่านั้นก็มักจะจิตตกหรือว่าซึมเศร้ากับสิ่งที่เขาเป็นหน้าที่เราคือสังเกตแฟนให้ได้มากที่สุดรวมถึงสังเกตตัวเองด้วยว่าเรามีแฟนเพราะอะไรกันแน่เราอยากที่จะมีความสัมพันธ์ระยะยาวเนื่องด้วยอะไร การที่เราจะมีคู่ชีวิตที่ร่วมทั้งสุขและทุกข์มันไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กแน่นอนมันไม่ใช่แค่ว่าเรามีความสุขโดยส่วนเดียวเพราะทุกๆครั้งเราร่วมรักกันเขาต้องมีความสุขด้วยเช่นกันสุดท้ายนี้ทั้งนี้หากลองคุยแล้วและตกลงอะไรกันแล้วมันยังไม่มีอะไรดีขึ้นอาจจะต้องไปปรึกษาหมอจิตวิทยาความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นเพื่อให้ปรับทัศนคติในเรื่องนี้ถ้าทั้งคู่อยากใช้ชีวิตร่วมกันต่อไปและนี่คือเหตุผลหนึ่งและอีกช้อยหนึ่งในการที่เราอยากจะมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนั่นคือปรึกษาหมอจิตวิทยาความสัมพันธ์หากวันนี้เราไม่รู้เราหมดหนทางเราแบงค์เราว่างเปล่ากับอนาคตอันไกลโพ้นการคบมา4 ปีนี้มันบั่นทอนมากกว่าที่จะเพิ่มพูนนั่นคือหน้าที่เราหรือเปล่าที่เราจะต้องไปปรึกษาใครสักคนหนึ่งที่เขาสามารถให้คำตอบเราอย่างเถนตรงและชัดเจนวันนี้อาจจะเป็นวันแรกที่ทำให้เราได้เปิดใจมากยิ่งขึ้นลองไปนั่งคุยกันเปิดใจซึ่งกันและกันรับรู้ว่าจริงๆแล้วแต่ละคนก็มีความต้องการที่ลดหลั่นและแตกต่างกันไปถ้าเรายังอยากให้เขามีชีวิตคู่ร่วมกับเราอยู่หน้าที่เราคือปรับตัวให้มากยิ่งขึ้นหน้าที่เขาก็ต้องปรับตัวตามด้วยเช่นกันไม่ว่าชีวิตคู่จะสมบูรณ์สักแค่ไหนการปรับตัวก็ยังจำเป็นอยู่วันนี้อาจจะเป็นวันที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างมากมายก่ายกองอาจจะเป็นประตูบานแรกที่ทำให้เราได้รู้จักแฟนเราจริงๆว่าจริงๆแล้วแฟนเราเป็นคนแบบนี้นะนั่นแหละจึงเป็นเหตุผลว่าใครหลายๆคนที่คบกันมานานอาจจะไม่เคยนั่งคุยกันจริงๆจังๆว่าความปรารถนาที่แท้จริงเป้าหมายชีวิตความหมายชีวิตของเราคืออะไร การที่เราต้องการใครสักคนหนึ่งในชีวิตเหตุผลที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ขอให้คุณเป็นคนตรงแล้วก็ตอบคำถามนี้ให้ได้วันหนึ่งคุณก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้นแฟนคุณก็จะรักคุณรวมถึงคุณก็จะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นมันเป็นการรักตัวเองอย่างถูกวิธีและมันทำให้การรักตัวเองนี้ทำให้คุณแผ่ขยายไปยังผู้คนรอบข้างของคุณและคนแรกที่ได้รับพลังเหล่านั้นนั่นก็คือแฟนคุณนั่นเองผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ